ครับสวัสดีครับเมิร์4x4นะครับศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ที่เห็นคือ New REVO Rocco นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งอยู่ ใครที่ใช้รถ REVO อยู่นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ เมิร์4x4สามารถแก้โจทย์และตอบโจทย์ได้นะครับ คันนี้นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างโดยโช้คอัพ Mono SS นะครับหน้าหลังนะครับ นี่คือโช้คอัพ Mono SS เป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ คอยควบคุมไม่ให้สปริงและแหนบเพิ่มแรงดีดนะครับ ก็สามารถสร้างความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งให้กับตัว REVO คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถ REVO Rocco แบบ Prerunner นะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ข้างหลังมีแหนบเพียง 3 แผ่นนะครับ บางท่านยังบอกว่ามีอาการสะเทือนอาการดีดเด้งอยู่นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ มาที่เมิร์4x4นะครับ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับผมครับ นี่คือโช้คอัพตัว Mono SS นะครับ เป็นโช้คอัพแบบกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันเป็นโช้คอัพแบบ Mono Tube นะครับ คุณสมบัติพิเศษของตัว Mono SS คือเป็นโช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยวๆ พื้นที่ทำงานของลูกสูบมีเยอะนะครับ นอกจากนี้ยังออกแบบมาพิเศษคือมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ คอยควบคุมให้สปริงกับแหนบเพิ่มแรงดีดนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ โช้คอัพ Mono SS นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ เป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ ใครที่ใช้ REVO Rocco นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆ มาที่เมิร์ด4x4นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆเมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ชุดโช้คอัพตัว Mono SS นะครับ ตัวนี้ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ หน้าหลังนะครับ สามารถอัปเกรดช่วงล่างให้รถท่านนุ่มนวลหนึบนิ่งได้นะครับ ครับหลังจากประกอบตัวโช้คอัพเรียบร้อยนะครับ ทีมช่างก็จะเริ่มลงมือประกอบติดตั้งตัวโช้คอัพ Mono SS นะครับ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ สำหรับ Rocco คันนี้นะครับ เป็นตัว Prerunner นะครับ 4 ประตู cab นะครับ ทำการติดตั้งโช้คอัพหน้าของ Mono SS นะครับ คู่กับสปริงเดิมๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คุณสมบัติพิเศษของตัวโช้คอัพ Mono SS เป็นโช้คอัพแบบ Mono Tube นะครับ เป็นแบบแก๊สผสมน้ำมันโช้คแบบ Mono Tube คือโช้คแบบกระบอกเดี่ยวๆนะครับโช้คเดิมที่มาจากโรงงานเป็นโช้คแบบ twin tube นะครับ มีไส้ในกระบอกหนึ่งพื้นที่ทำงานของลูกสูบก็จะแคบนะครับ ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ แต่โช้ค Mono SS เป็นโช้คแบบ mono tube นะครับ พื้นที่ทำงานของลูกสูบจะมีเยอะเพราะเป็นโช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยวๆนะครับ และเป็นลูกสูบเลยนะครับ สามารถซับแรงดีดได้ดีด้วยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ก็ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลงนะครับ เป็นการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ นี่คือโช้คอัพหน้า Mono SS นะครับ ที่ติดตั้งใน REVO Rocco คันนี้นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รถยี่ห้ออะไรนะครับ ติดต่อที่เมิร์ด 4x4 ได้นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆแบบครอบครัวนะครับ ครับมาดูด้านหลัง New REVO Rocco นะครับ เราจะทำการเซตแหนบนุ่มพร้อมกับติดตั้งตัวโช้คอัพ Mono SS นะครับ นี่คือโช้คอัพหลังนะครับ Mono SS มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ คอยควบคุมไม่ให้แหนบเพิ่มแรงดีดนะครับ ทันทีที่แหนบดีดตัวโช้คอัพ Mono SS ก็จะเพิ่มแรงหน่วงตามทำงานสัมพันธ์กับการดีดของตัวแหนบนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ใครที่ใช้ REVO อยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับแหนบมีเพียง 3 แผ่นนะครับ ด้านหลังสังเกตง่าย ๆนะครับ นะฮะ นี่คือแหนบที่มาจากโรงงานนะฮะ3แผ่นนะครับ เราทำการเซตแหนบนุ่มนะครับ ในการเพิ่มระยะของปลายแหนบนะครับ คือให้แหนบมีระยะหย่อนตัวลงได้เยอะนะครับแหนบเดิมเนี่ยจะแปะกันนะฮะเมื่อไหร่ที่แหนบนะฮะมีระยะหย่อนตัวได้ครับปลายแหนบแยกออกจากกันครับแหนบไม่มาปะทะกันก็ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติเดิมแหนบ3แผ่นนะครับ ออกแบบมาครับก็สามารถโหลดน้ำหนักได้เป็นตันๆนะครับ ค่า K ก็จะสูงเหมือนเดิมนะครับ พอเราอัปเกรดนะฮะโดยการเซตแหนบนุ่มนะครับ ให้แหนบลดแรงปะทะก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ยิ่งได้โช้คอัพตัว Mono SS ที่มีระบบวาล์วแปรผันนะครับ ช่วยควบคุมให้แหนบชะลอการดีดตัวลดลง เวลาเราวิ่งเจอถนนขรุขระอาการสะเทือนอาการดีดเด้งก็จะลดลงตามนะครับ นี่คือตัว REVO Rocco ครับ มาอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆที่เมิร์ด 4x4 นะครับ เดี๋ยวพอเซตแหนบนุ่มเสร็จปุ๊บเราก็ทำการติดตั้งตัวโช้คอัพ Mono SS เข้าไปนะครับ ครับหลังจากเซตแหนบนุ่มเรียบร้อยนะครับ ทีมช่างก็จะลงมือติดตั้งตัวโช้คอัพหลังครับ Mono SS นะครับ ใน REVO Rocco คันนี้นะครับ นี่คือโช้คอัพ Mono SS นะครับ ที่จะทำการติดตั้งในรถกระบะ REVO Rocco นะครับ นี่นะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับแหนบ 3 แผ่นเด้งได้นะครับโช้คอัพ Mono SS สามารถควบคุมการดีดของตัวแหนบหลังได้ดีนะครับในระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ทันทีที่แหนบดีดตัวนะครับโช้คอัพตัว Mono SS เพิ่มแรงหน่วงตามสัมพันธ์กับการดีดของตัวแหนบนะครับ เมื่อเราทำการเซตแหนบนุ่มเพื่อให้แหนบมีระยะหย่อนตัวลงได้เยอะฮะลดแรงปะทะตรงนี้ได้นะครับ อาการสะเทือนอาการดีดเด้งย่อมลดลงมาตามนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่าง REVO นุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ นี่คือโช้คอัพหน้าหลัง Mono SS นะครับ ติดตั้งใน REVO Rocco นะครับ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับ ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับผมครับ อย่าลืมนะครับนึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะครับเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูคลิปรีวิวนะครับผลหลังการติดตั้งนะครับ REVO Rocco นะครับกับโช้ค Mono SS นะครับผม ที่เมิร์ 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ ครับสวัสดีครับเมื่อ 4x4 นะครับศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับตอนนี้เราพา New REVO Rocco นะครับตัวนี้เป็น Prerunner 4 ประตูนะครับมาอัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คอัพ Mono SS นะครับในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปรีวิวว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาอัปเกรดช่วงล่างเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงและหลังจากการติดตั้งลองวิ่งมาระยะหนึ่งเนี่ยเขาสัมผัสถึงความแตกต่างจากของเดิมยังไงนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาติดตั้งช่วงล่างเดิมๆนะฮะมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะเลเวล
เอ่ รถค่อนข้างช่วงล่างค่อนข้างแข็งกระด้างครับแล้วก็เข้าโค้งด้วยความเร็วมีอาการท้ายสะบัด
อือฮึ
แล้วก็โยน
อือฮึ
ครับแต่หลังจากติดตั้งแล้ว การเข้าโค้งการอะไรรู้สึกว่า ให้ความปลอดภัยมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ช่วงล่างนุ่มนวลขึ้นครับ
อือฮึ
อาการโยนหายไปแล้วก็เวลาขึ้นเนินขึ้นสะพานอะไรอย่างนี้ก็ไม่จำไม่เด้งแล้ว
ไม่เด้ง
ครับ
เอาเดี๋ยวออกซ้ายนะครับเวลาขับขี่เจอพวกถนนรอยปะถนนขรุขระอะไรนิดหน่อยอาการสะเทือนรถมายังห้องโดยสารเยอะไหมฮะ
เยอะครับค่อนข้างเยอะมาก
อ่าฮะ
เยอะถึงเยอะมากเลยครับขับขี่
เยอะฮะ คือ แตกต่างจากของเดิมนะถ้าคือถ้าพูดถึงพอเราขับรถขึ้นมาเนี่ยเรามีความรู้สึกเฮ้ยต่างจากของเดิมเลยทันทีเลยไหมฮะ ที่
ต่างแตกต่างมากครับแตกต่างมาก
มากเลย คืองบประมาณก็คือค่าโช้คค่าตัวโช้คเฉยๆเนี่ยคือ10,000 กว่าบาทถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วเราก็มาทำการเซตแหนบนุ่มอีกนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
ที่เป็นส่วนของทางร้านเมิร์ดถือว่าพอใจไหมครับ
พอใจครับพอใจมากครับ
พอใจเนาะในค่าใช้จ่ายที่ไม่เยอะนะครับแต่
ครับจับต้องได้จับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็สิ่งที่เราได้เฮ้ย คาดหวังไหมว่าเฮ้ยจะได้ เฮ้ยจ่ายเท่านี้จะได้ประมาณอย่างนี้คาดหวังไหมฮะ
มีการคาดหวังครับแล้วก็ตรงตามคาดหวังพอทำรถแล้วก็ตรงตามความคาดหวัง
อ่าฮะ อ่าฮะ เราจ่ายแค่นี้แต่ว่าเรารู้มีความรู้สึกเฮ้ยได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเนาะคือไม่ต้องจ่ายเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับเสียงรีวิวนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็นี่ก็เป็นชุดช่วงล่างของ Mono SS นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพียงราคาหมื่นเศษๆนะครับ แล้วก็ทำการเซตแหนบนุ่มใน REVO Rocco นะครับ ที่เขาบอกว่าแหนบ3แผ่นนะครับไอการสะเทือนอาการเด้งพอติดตั้งชุดโชคอัพตัวนี้เข้าไปนะครับก็สามารถตอบโจทย์ให้ช่วงล่างของรถท่านนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับใครที่อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆกว่ารถ standard โรงงานนะครับมาที่เมอร์ 4x4 นะครับ นะฮะนึกถึงช่วงล่างก็เมื่อ 4x4 บนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ